เพื่อนๆ วันนี้ใหม่จะมาแชร์ประสบการณ์ของใหม่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือใหม่เนี่ยมีอาการปวดหัวไมเกรนมานานมากแล้วค่ะ ลักษณะการปวดไมเกรนของใหม่เนี่ยจะปวดศีรษะนะคะ ปวดข้างใดข้างหนึ่งหรือบางทีก็ปวดทั้งสองข้างเลย แล้วก็จะมี อาการปวดเบ้าตาค่ะ แล้วก็ปวดตึงๆตรงท้ายทอยค่ะ ยิ่งว่าถ้าวันไหนถ้าใหม่ทำงานเครียดมากๆ หรือว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ย จะมีอาการถึงขั้นเวียนหัวแล้วก็อาเจียนเลยค่ะ ทำให้ใหม่ต้องลางานทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ มันทรมานมากๆค่ะ แล้วมันก็เป็นอุปสรรคในการทำงานของใหม่มากๆเลย จนใหม่ได้เริ่มไปปรึกษาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ฉีดให้แค่ยาแก้ปวดระงับอาการปวดนะคะ แล้วก็ให้ยาแก้ไมเกรนกลับมากินที่บ้านค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่หายค่ะ มันก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม จนใหม่ได้เริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ค่ะสำหรับรักษาอาการปวดไมเกรนค่ะ ใหม่ก็เลย search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ Balance U Core ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Balance U Core นะคะ จะเป็นสมุนไพรทั้งหมด 13 ชนิดนะคะ ลักษณะแคปซูลของเขาเนี่ยจะเป็น softgel แคปซูลค่ะ ทานง่ายมากค่ะ จะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลค่ะ คือ 7 วันแรกที่ใหม่ทานไปเนี่ยรู้สึกว่าอาการปวดเนี่ยดีขึ้นมากค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยปวดแทบทุกวันค่ะ ก็เลยทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ จนเป็นกระปุกที่ 3 แล้วค่ะ นี่ค่ะ คือตอนนี้อาการปวดไมเกรนของใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีอาการปวดเลยค่ะ คือหายขาดไปเลย ไม่ว่าใหม่จะทำงานเครียดแค่ไหน หรือว่าอากาศจะร้อนแค่ไหนก็ไม่มีอาการปวดไมเกรนอีกเลยค่ะ ดีมากค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการปวดไมเกรนเหมือนใหม่นะคะ ใหม่แนะนำเลยค่ะ Balance U Core ค่ะ ดีมากเลยค่ะ เห็นผลแน่นอนค่ะ